ถึงจะเก่าถึงจะแก่แต่เอวไวกว่า 4G ครับผม 5G แล้วตอนนี้ มา หน้าตาไม่เกี่ยวอยากเฟี้ยวฟ้าวเชิญเลยครับผม
อู่ทอง หัวใจ
ไหวหวั่น
จากมาหลายปี จากที่จังหวัด
แฟนเพลงแฟนคลับครับผม ตลาดน้ำอัมพวาครับผม นี่โยกซ้ายโยกขวา เอวไวกว่า 5G อีกคุณพี่ โอ้ สุดยอดครับผม
สวยงามสง่า หลวงปู่เปียงนี้ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้ฟาดหาง
วัดโพธารามยังจำมองเห็น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น
หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที
มาเที่ยวได้ครับผม มาเที่ยวได้
อีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้ง
ผลไม้เพียบครับผม มาได้ครับผม
ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟน
ไม่มีเหนื่อยครับผม ใช้ถ่านอัลคาไลน์ครับผม <laughs> โดนใจวัยรุ่น
วัดโพธาราม
นี่ <laughs> ขอบคุณมากครับคุณพี่ ต้องขอบคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงครับผม โอ้ คนสวนทางนู้นครับ